ครับลูกหมี
ตาน้องคะมินตี้ดีใจชอบหัวใจของการ์ตูนที่ชอบเรื่องหนีเที่ยวดนตรีอัพโหลดโดยวิศวะวงผ้าสีดำสีดำนั้นมาเป็นปัญญวัฒน์ ไอซ์เป็นจิตตพรเอิร์ธเป็นมอสถ้าแบบนี้สิกายิสาเดี๋ยวนี้คิวนิวรกรรมพรหมเทพสนุกกับการติดสติกเกอร์แต่งตัวตุ๊กตาแสนสวยนักร้องป๊อปสตาร์ ตุ๊กตาแมวสีดำสีฟ้านี่ฟ้านี่นะเหมือนนามิดาคู่นักกักอยู่หมู่10ปุ๊กก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกับฟรุตตี้บาวซัมเปียบ ได้เสียปุ๊กก้าปุ๊กก้าไม่น่ารักทำแบบนี้น่ากับฟรุตตี้บาวซัมเปียบหน้าตาเหมือนหมวยเปียบ มิมิกับป้าป้าดูทีวีอันนี้ทานิวิภาระสิงห์อาจอาเจียกาซานิสุชาดีนิสาวนี อาเจียกับเมื่อวันที่ 21 มกราคมอาซากับเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน อาเจียกาซาเหมือนสุชาดีเหมือนสาวนี อารมณ์มีพ่อเป็นลักกี้และคณะนาสิริ 17 เมษายนคนนี้หญิงชนะพาอยู่บ้านห้วยปุ้มเหมือนสแกรีบานี่ นักร้องป๊อปสตาร์เคป๊อปสุดสวยสุดน่ารักพบกับนักร้องป๊อปสตาร์เสียงสวยเสียงน่ารัก แคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรงธนพรตีชนะพาอย่างแรงเบนเทนคาวินรัน แก่นเบนเทนสาวน้อยกำลังเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ต่างเมืองแต่ระหว่างทางนั้นได้พบกับเหล่าร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายสาวน้อย กลับมาจากเบนเทนคาวินรัน เบนเทนถูกขังอยู่ในเลเซอร์และต้องระวังเหล่าร้ายที่มาขัดขวางการเดินทางด้วย นามิดะคุงหน้าเหมือนก๊อฟอยู่หมู่10อย่างรักตุ๊กตาแมวสีดำแมวสีฟ้าน่ารักมากๆนี่ฟ้านี่นะเหมือนนามิดะคุงหน้าก๊อฟอยู่หมู่10ลาปิสกับลาซูรี่นี่น้ำนี่ฟ้าอันนี้ชิชน้องยามาโมโมย่า20 เมษายนอันนี้อรชมัยธีรลักษณ์เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม อุ๊ยตายน่ารักจังเลยตุ๊กตาแมวสีดำสีฟ้านี่ฟ้านี่นะเหมือนนามิดาคู่หน้าเก้าอยู่หมู่10ตุ๊กตาแมวติดโบสีแดงสีม่วงแมวสีฟ้าแมวสีดำดูแลหน้าตาน่ารักมากๆนี่ฟ้านี่นะเหมือนนามิดาคู่หน้าเก้าอยู่หมู่10อย่าเล่นขายเซอร์ไพรส์นี่เกียรติยศวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเลย คนนี้จูนคนนี้พิกกี้หมายเลข4กับ24เดี๋ยวนี้คีนิวารการพรหมเทพ ครั้งที่เดิมแล้วนะมิกกิซายากะปีแล้วอันนี้สาวอันนี้แซ่จ๋าปีแล้วนี่อารุณีนันทิวากับเมื่อวันที่ 21 กันยายน พี่สาวคนโตเป็นเพนินิพี่อายุ 12 ปีคนเป็นคนเตี้ยชาเดอร์ พี่อายุ 12 ปีกลายเป็นบาร์มอสซ่าหมายเลข 14พิกกี้ พบกับนักร้องป๊อปสตาร์เสียงสวยเสียงน่ารักเหมือนกับแค่ป๊อปเกิลส์ ทีน่าคริสตันและโซอี้เป็นนักร้องสาว3คนที่มีชื่อเสียงพวกเธอเป็นเพื่อนสนิทกันและรักการแสดงกันทุกคนสามสาวอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ตกแต่งอย่างมีสไตล์พวกเธอมักจะแต่งเนื้อเพลงฝึกซ้อมและจัดปาร์ตี้กันที่นี่ลิลี่เชอรี่เป็นชิชนะเหมือนโมย่า อันนี้อิงอธิยาบุรณัททวาหาเดียมนาถมิติอรุณีกับวิภาดาสารสนีติกิรดิตพูดเยอะๆลิลิชารีรักพึ่งเสียพาเรือนหน้าเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม แม้หน้าตาเสียงผ้าจะเหมือนกับชาติที่คำหลวงอยู่ที่โรงเรียนบ้านบอนท่ามเปียบ
เฮียนิว
มิมี่กับป้าปานินทานิวิภาระสิงอาจอาเจียกับอาซานิสุชาดีนิสาวนี
เป็น
มินตี้ไอวิดีโอแคนดี้ฟาดเอ็ม โดนแอบถ่ายนามิดาคุงรักตุ๊กตาแมวสีฟ้าแมวสีดำนี่วีมันนามิดาคุณหน้าเก้าอยู่หมู่ 10 อันนี้ฟ้านี่สุอาสาชวามันนามิดาคุณหน้าเก้าอยู่หมู่
แพรว ป๊อปปองกูล ไอซ์เป็นจูน
10 น่ารักมากๆนามิดาคุงตามหาสาวๆกัน
เอิร์ธเป็นพีเอ็ม ส่วนมินตี้แม้หน้าตาจะเหมือนทอมเจดีน่าเหมือนบาเล่
มิมี่กับป้าปานี่นะคะนิวิหาระสิงอาจ
ที่พี่ถูกทำร้ายพี่อายุ 12 แล้วจากวันนี้ที่หัวใจ
มิมี่กับป้าปากำลังดูทีวีเหมือนรักกับไอ้นักทัดยา คนนี้แป้งจิรพรสย่าง
พี่ เดี๋ยว
อันนี้
พ่อไหนละ
ภัทรพร
พี่เขาทำร้ายพี่อายุ 12
ป้อมมันนี่หญิงลำพาไง กาญจนภักดิ์อันนั้นมันเปเป้บอลลี่อยู่หมู่
ไอซ์เป็นจูนเอิร์ธเป็นพีเอ็ม
10 ป้อมแป้งเปเป้นิชุติการนิจิรพรนี่หญิงฟ้าอยู่หมู่9
เป็นเทนแหมดูเป็นเทนสิคะไม่สุภาพเลยอย่าเป็นเทนถูกขังอยู่ในเลเซอร์และต้องระวัง
ดวงใจพิสุทธิ์ป้อมแป้งเปเป้หัวเราะอันนี้ชุติการนิจิรพรนิลำธาประสมนาม ให้คนอื่นเขาทำ
เหล่าร้ายที่มาขัดขวางการเดินทางด้วย
ให้คนอื่นเขาเล่น
อ๋อนิราวิน
ถ้าอิ่มแล้วขึ้นข้างบนไหม
คุณแม่ไม่ทานของหวานก่อนเหรอคะ พี่เอ็มอะ ทำร้ายพี่อายุ 12 ปี
ขึ้นไปกินข้างบนก็ได้
ฉันเกลียดพี่ ฉันเกลียดพี่อายุ
ทีน่า
12ปีที่สุดเลย
ณชยาสะสม คริสตัล
วาดภูเวลา
ช่อทิพย์คำหลวง
อย่างนี้นี่พี่เอ็มอะ
ซออี้ชนะพัฒน์แซ่ย่างเหมือนแม่มอน่ารักมากๆปุ๊กก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกอดฟรุตตี้บาวซัมเปียบได้ยินเสียงปุ๊กก้าปุ๊กก้าไม่น่ารักทำแบบนี้นะกอดฟรุตตี้บาวซัมเปียบหน้าตาเหมือนหมวยเปียบ
ไอซ์เป็นจูนเอิร์ธเป็นพี่
ไม่ต้องตอกย้ำ
ปุ๊กก้าข้ามเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงน่ารักมากปุ๊กก้าไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกอดฟรุตตี้บาวซัมเปียบ ฉิงอยากได้ชุดกระโปรงสีฟ้าน่ารักมากๆเหมือนสุชาดีเปียบ ได้ยินเสียงปุ๊กก้าอียิ้มเห็นฟันแบบนี้ไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกอดฟรุตตี้บาวซัมเปียบ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเหมือนกับสอนชายกับชนะพาและสลาดาน้ำ
เจียวจ้าววุ่นวายเหลือเกิน
ไอซ์เป็นจูน
พบกับนักร้องป๊อปสตาร์สวยๆน่ารักน่ารัก
เอิร์ธเป็นพีเอ็ม ส่วนมินตี้แม้หน้าตาจะเหมือนทอมเจดีน่าเหมือนอาบาเล่
แค่ป๊อปเกิลส์เก่งและน่ารักมากๆ
ที่พี่ถูกทำร้ายพี่อายุ12แล้วจากวันนี้ที่หัวใจ
อันนี้จิรพร อันนี้ ทิพย์ มิมี่กับป้าปาเนี่ยนะคะนี่วิภาระสิงอาจปุ๊กก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวซัมเปียบ
ที่พี่เขาทำร้ายพี่อายุ 12
เกิดอะไรขึ้นกับพี่ๆทำร้ายพี่อายุ 12
ไอซ์เป็นจูนเอิร์ธเป็นพีเอ็ม
ทีน่าพี่เนย คริสตันทิพย์ ซออี้ชนะพัฒน์แซ่ย่างเหมือนแม่มอน่ารักมาก
เป็นเทน เป็นเทนสิคะไม่สุภาพเลย
ทอมสอนชัยแองเจล่าพี่เนย
เป็นเทนถูกขังอยู่ในเลเซอร์ที่
ทอมตกหลุมรักแองเจล่ามากๆนี่สอนชัยนี่พี่เนย
เหล่าร้าย
มิดอรี่พาเป็นยุ่งนิรมนกิพิโยชากับ11เมษายน แมรี่เบเยเดแองเจล่าออนอันนี้แก้มอยู่หมู่เก้าไง สปองบ๊อบเป็นราวินแซเท้าเจ้าอาเป็นขวัญกมลขับให้สาร7 กุมภาพันธ์อันนี้ครีมอยู่หมู่9ไง ป้อมแป๊ะแป๊ะไปหาปุ๊กกี้หน่อย
PM นะนี่
พ่อหมีเป็นเด่นชายแซ่จ๋าแล้วเนี่ยพ่อหมีดับโทรทัศน์ช็อกที่นี่ก็ตั้งดูแบบตาสบายแล้วลูกเอ้ย
บางทีอาจจะถูกแล้วก็ได้ที่เราให้ปุกกี้อยู่ที่นี่ เพราะว่าเขาสองคน
เคนรักทีน่ามากๆนี่ณัฐวุฒินิสิริวิมล เกมแต่งตัวเจ้าหญิงกับเจ้าชาย Fairy Tale Prince and Princess Dress Up Hot Gas for Girls Come
ก็จะทำเท่าที่ทำได้ครับ
ทีน่าภาพเป็นมนอังคณาพันธ์ประทีปเกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน เสียงภาคนัชยาสะสมเป็นสาวน้อยช่างพูดเธอมักจะร้องเพลงและเต้นรำอยู่ตลอดเวลาและเธอยังชอบเล่นกับหมาของเธอด้วย
พี่อายุ 12 ปี
คริสตันภาพเป็นเปียกวิภาดาจตุยศพรเกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม เสียงภาคชาทิพย์คำหลวง ชอบแฟชั่นเธอชอบเวลาที่ได้อยู่บนเวทีและทำการแสดงต่อหน้าผู้ฟังจำนวนมาก
เป็น PM ค่ะ
โซอี้ภาพเป็นลูกตาลสามิตาไทยจำนงเกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม เสียงภาคชนะภาษายอนแต่งเพลงให้สมาชิกในวงร้องเธอเล่นเครื่องดนตรีได้หลายประเภทและชอบสะสมกีตาร์
ต่อไปนี้พี่สาวมารุโกะมิ
ปิ้งรักยายจำป่วนซีเครตจูจูเกิลส์ คุณย่ารักปุกกี้มากๆหวีผมให้ปุกกี้สวยงามน่ารักมากๆย่าบนเรือนใจดีมากๆคุณย่าใจดีมากๆกว่าปุกกี้ คุณย่ารักปุกกี้มากๆ คุณย่าจูปุกกี้มากๆหวีผมสวยงามน่ารักมากๆ อ๋อเหรอ K-pop Demon Hunters Huntrix
ลีน่าหนูนะ
เกิร์ลกรุ๊ปนักล่าปีศาจได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ดเด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารักมากนี่ใครโทรมา มาแล้วจ้าป้าลีป้อมแป้งแปเป้ มาเข้ามาหาย่าบนเรือนคุณย่ากับปุ๊กกี้ นี่ใครมาป้อมแป้งแปเป้นิสุติการนิจิราพรนิลำธรรมประสมนาม
โคโค่ทามะค่ะ
ปุ๊กกี้อยู่กับป้อมแป้งแปเป้อยู่ตั้งนานนิสุติการนิจิราพรนิลำธรรมเดี๋ยวโดนเพื่อนหัวเราะเยาะอีกแล้วทำไมได้ปุ๊กกี้ได้อยู่คนเดียว
ชิซุกะจ๋า
พ่อแม่ปุกกี้เพิ่งเสียไป
พ่อแม่ปุ๊กกี้ อย่าที่ไม่เสียไป
มันเป็นเพราะว่าเธอเอาห้อง
ความลับนะ
ลูกไปเป็นห้อง
แกนาฟ้าน่ารักมากๆซีเครตจูจู ปิ้งรักยายจำป่วนเธอมีจูจูพี่นายโรซานุลิลี่อุ๋มอิ๋มนิวนี่แฟนนี่บอลลี่อยู่หมู่10แม่มน่ารักมาก เกิดอะไรขึ้นกับแป้งเปเป้อย่าตีหมอนกันเดี๋ยวหมอนขาดอย่าตีกัน เดี๋ยวหมอนมันจะขาดมันนอนไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับเป้เป้ย่างตุ๊กตาดวงใจของปุกกี้เอาคืนมาอาดวงใจคืนมาขอเล่นหน่อย ไม่ให้ อาดวงใจคืนมา ขอเล่นต่อ
เป้เป้ไม่เอาลูกคืนเข้าไป
เป้เป้ย่างตุ๊กตาดวงใจของปุกกี้เอาคืนมา เดี๋ยวเป้เป้เสียใจเพราะถูกป้าลีผลัก
แล้วรีบๆกลับห้องก่อนจะไป
ปั๊มแป้งก็เสียใจตลอดเพราะถูกป้าลีผลัก หยุดไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะไปให้พ้นเดี๋ยวนี้นะไป
ป้อมแป้งเป้กลับห้อง
ปั๊มแป้งเป้เป้กรี๊ดวิ่งหนี
กลับห้อง
เพราะถูกกลัวป้าลีเป็นนางมันร้าย
เข้าห้องยังไม่ไป ไป
นิสัยโหดร้ายไปกลับห้องไปนอนได้แล้วไป
น้องๆกลับไปหมดแล้วนะคะ
น้องๆกลับกันไปหมดแล้วนะคะ
กลับห้องเถอะค่ะ
กลับห้องเถอะค่ะ ป้อมแป้งเป้เป้กลับห้องเดี๋ยวนี้ อย่ามายุ่งกับคนอื่นเขา
เหนื่อยเลย
ไม่ถ่ายรูปคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นเขาตีมันห้ามความตีชนะพาอย่างแรง
ลมโอ้ย
คุณย่ารู้สึกง่วงนอนแล้วก็กินยา ปุกกี้รักคุณย่าจังคนนี้หญิงกิ้งเหมือนโมย่าเก้าอยู่หมู่10มิมี่กับป้าปานี่ฮะนิวิหาสิงอาจ
สบายเหรอคะ
คุณย่าง่วงนอนทำไมเหรอคะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก นิดหน่อย
นิดหน่อย
มานอนตักยาเลยมา
ปุกกี้กอดย่าได้ไหมปุกกี้นอนหลับกับย่า
ทำไรอ่ะ
ทำอะไรล่ะ เธอสองคนล่ะ ตามครูไปที่ห้อง นี่หมงนี่บิวอันนี้เจงนี่บิวมาบัสมูฟี่คลีเมกิลัส
ปล่อยเขาอีเผือก
หนูอยากได้เดลดรอปไดอารี่สกลับมาจากเป็นโกเด้นฮันทริสแคปาเดมอฮันตัสกับกรุงนาลาปีศาจเด็กผู้หญิงกรีนน่ารักมาก
ตายแล้วเนี่ย
รูมีเสียงผ้านัชยานันทนภัทรกุล
แล้วเป็นเพื่อนทำไมต้องปีนรั้ว
มีราเสียงภาคนัชยาสะสม
คุณมาบีบคอคนอื่นเนี่ยมีเหตุผลนะหรือไง
ซออี้เสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว
ทำคนอื่นทำไมล่ะ
ขอโทษสิคุณ
มิมี่กับป้าปานิฮานิวิหาราสิงอาดอาเจียกับอาซานิสุชาดีนิสาวนี
แต่ฉันเจตนาดีนะคุณ คุณปีนรั้วคนอื่นแบบเนี้ย
รูมิพักเป็นนปูนขวัญกมลขาวไพศาลกับเมื่อวันที่11กุมภาพันธ์
ใครเห็นใครก็ต้องเข้าใจผิด
เสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล มีราภาเป็นซีพิมพิดาพิทักษ์สงครามกับเมื่อวันที่17มีนาคมเสียงภาคนัชยาสะสม โซอี้พระเป็นเจ้าธนรักษ์บุญรัตน์สุวรรณกับเมื่อวันที่3มิถุนายนเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าว จูจูภาพเป็นเตียพนาวาเสวรสกุลกับเมื่อวันที่7กันยายนเสียงภาคนัชยาสะสม โรซ่าภาพเป็นชมพู่ที่ชนะพรหมจุทะกับเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม
คุณแม่คะ ชิมหมูให้วัวก่อนสิคะ
เสียงภาคนัชยานันทนภัทรกุล
เพื่อนบิวเขาเป็นคนบริการก็ทำมาให้
ลิลลี่ภาพเป็นยุ้ยบุษบงทองอ่อนกับเมื่อวันที่25กุมภาพันธ์เสียงภาคพรธิราอภิพุนทรัพย์
นะคะคุณแม่
มาถึงปิ๊งรักยายจอมปวดซีเครตจูจูเกิลส์ความลับของจูจู Love is an open door Frozen เพราะทุกคนกำลังกินข้าวอยู่
งั้นก็ทำอย่างที่ทำสิคะคุณก็ได้บอกเพื่อนว่าคุณแม่ชอบ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณย่าตายเสียชีวิต และก็ถูกปั่นเสียชีวิตอย่างน่าสงสาร ดีดรอปดาริสยิ้มเสมือนฮันทริสอยากจะร้องเพลงกอร์เดนฮันทริส
เด็กๆไม่ตีกันบนโต๊ะอาหารนะลูก
ยิ้มเสมือนกับฟลาวี่เบตุต
นั่งทานให้เรียบร้อยเหมือนปุกกี้สิคะ
อันนี้ นาซึมิฮินาตะ
ปุกกี้นั่งเอ๋อตั้ง
จริงด้วยณฐานเห็นราสถิต22 เมษายนมิมี่กับปาปานิฮานิวิหาสิงอาจ
ใครสอนให้ลูกเธอพูดจาแบบนี้
เธอพูดจาขนาดเนี้ย
แป้งเปเป้
พูดจาสุภาพแป้งเปเป้
ไม่ว่าน้องแบบนั้นนะลูก
ไม่รู้ว่าน้องกำลังมีเขานะ
น้องเขากำลังเสียใจที่พ่อแม่ตายหมด
น้องกำลังเสียใจที่พ่อแม่ตายไปหมด
น่าสงสารเหลือเกิน
น่าสงสารจังทำยังไงดีล่ะ
ปุกกี้
ปุกกี้
อิ่มยังลูก
อิ่มแล้วยัง
ถ้าอิ่มแล้วขึ้นข้างบนไหม
ถ้าอิ่มไปขึ้นข้างบนก่อนนะคะ
เอ้า คุณแม่ไม่ทานของหวานหรอ
คุณแม่ยังไม่ทานของหวานนะจ๊ะ
วันนี้มีไอศกรีมนะคะ
อยากจะกินข้าว
เดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบนก็ได้
ดวงตาตรงมานีดวงตาตรงมานี
ขึ้นไปกินข้างบนเหรอคะ
ลุกขึ้นยืน
น้องเขายังไม่รู้กฎลูก
น้องยังไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย
ปุกกี้อยากไปหาคุณแม่
ปุกกี้อยากไปหาคุณแม่ เธอเสียใจมากๆปุกกี้
ปุกกี้ ไม่เป็นไรนะลูกถึงหนูจะไม่มีพ่อแม่แล้วหนูก็ยังมีป้าอยู่นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรนะลูก ทีน่าภาพเป็นอังคณาพานประทีป
ไม่ต้องตอกย้ำมากนักก็ได้
คริสตันภาพเป็นวิภาดาจตุยศพร
พาปุกกี้ขึ้นข้างบน
โซอี้ภาคเป็นสามิตาไทยจำนง
คุณปุกกี้
ปุกก้าไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกับฟรุตตี้บาวซัมเปียบ
อืม
จัดการเด็กผู้หญิงกรีดเด็กผู้หญิงกรีดน่ารักมากจัดการเด็กผู้ชายกรีดเด็กผู้ชายกรีดไม่น่ารักเลย
กินไม่ลง บนโต๊ะอาหารนี่มันเจี๊ยวจ้าววุ่นวายเหลือเกิน วันหลังสอนลูกให้มันมีระเบียบวินัยกว่านี้หน่อยสิ
เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมันร้าย อุ้ยตกใจหมดเลยคุณย่าตายไปแล้ว คุณย่า คุณย่า คุณย่าคุณย่าตายเหรอคะ คุณย่าคุณย่าคุณย่าตายเหรอคะเป๊เป้กลัวผี เกิดอะไรขึ้นกับคิดว่าไทเกอร์ทรัสไทเกอร์เป็นชายวัดไทเกอร์กลัวผีกลัวหอยทั้งงานหน้าตาเหมือนชายวัดเบอร์29นี่ชนะซะจ๋าคุณย่า คุณย่า คุณย่าตายไปแล้ว คุณย่า ปุกกี้ร้องไห้เดี๋ยวโดนปาลีจัดการมันเอง ปุกกี้ร้องไห้เพราะคุณย่าตาย คุณย่าตายไปแล้วเหรอ คุณย่าคุณย่าตายเหรอคะคุณย่าตายเหรอคะ
อืม
งั้นก็ทานอีกสักคำสิคะลีจะได้ไปบอกเพื่อนว่าคุณแม่ชอบ นะคะ เด็กๆไม่ตีกันบนโต๊ะอาหารนะลูก
แป้งเปเป้ไม่ตีกัน
นั่งทานให้เรียบร้อยเหมือนปุกกี้สิคะ
อย่าเล่นซน
ปุกกี้นั่งเอ๋อต่างหาก
ปุกกี้นั่งเอ๋อต่างหาก
ปุกกี้
ปุกกี้เอ๋อปุกกี้เอ๋อปุกกี้เป็นตัวซวย
ใครสอนให้ลูกเธอพูดจาแบบนี้
แป้งเปเป้ ไม่ว่าน้องแบบนั้นนะลูก
อีเดลิลี่ภาพเป็นจิงนันทนาพรประสมศรีเกิดเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมเสียงผ้าเด็กหญิงชยานุแซ่จากเมืองโมย่า9อยู่หมู่10
น้องเขาต้องมาเสียใจที่พ่อแม่ตายหมด น่าสงสารจริง
คุกกี้ อิ่มยังลูก
ฟอร์เบรสภาคเป็น
ถ้าอิ่มแล้วขึ้นข้างบนนะ
เอ้า คุณแม่ไม่ทานของหวานก่อนเหรอคะ วันนี้มีสุดีนะคะ
นปูนขวัญกมลขาวไพศาล
เดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบนก็ได้
เกิดเมื่อวันที่ 23พฤศจิกายนวันเกิดแพรอยู่ห้วยปุ่ม
คุกกี้ไม่เอาขึ้นไปกินข้างบนเหรอคะ
พระนาชพรนสัญญาอันนี้วิพดาจากตัวยศพรนิเจพรอยู่หอห้วยปุ่มฟอร์
น้องเขายังไม่รู้กฎลูก
กี้อยากไปหา
เบโรเสียงผ้าเด็กหญิงเจราชยานำประภาเอิญเดอะสตาร์คนที่เธอคิดถึงมิมิกับป้าป้านี่ขานิวิพลาสิงอาจ
ที่
ไม่เป็นไรนะลูก
แอทินาเซต อันนี้
ถึงหนูจะไม่มีพ่อแม่แล้วหนูก็ยังมีป้าอยู่นะจ๊ะ
หญิงฟ้ายหมู่ 9แอทินาเป็นชาวพาเซียย่างเหมือนแม่มอน่ารักมาก
ไม่ต้องตอกย้ำมากนักก็ได้
แอทินาพาเป็นยุ้ยบุษบองทองอ่อนเกิดเมื่อวันที่11 กันยายน
ไป พาคุกกี้ขึ้นข้างบน
แอทินาเสียงผ้าชนะพาเซียย่างเหมือนแม่มอน่ารักมากถ้ามีพระนาชพรนสัญญาเป็นเจ้าพาเซียย่าง เธอคือเปียกวิพาดาจตุยศพรเกิดเมื่อวันที่23 พฤศจิกายนพระนาชพรสัญญาเสียงผ้าเด็กหญิงเจดาพาเซียย่าง
กินไม่ลง บนโต๊ะอาหารมันเฟี้ยวฟ้าววุ่นวายเหลือเกิน วันหลังสอนลูกให้มันมีระเบียบวินัยกว่านี้หน่อยสิ
แอทินาเซตภาคเป็นนิกแพตรีปราณีพลครัง
ไปลูกไป
เกิดเมื่อวันที่10พฤษภาคมแอทินาเซเสียงผ้าเด็กหญิงลันทานประสมนาม แอทินาเป็นชาวพาเซียย่างต่างหากเหมือนแม่มอน่ารักมากพระนาชพรสัญญาเป็นเจ้าพาเซียย่างหัวห้วยโป้งไง คุณย่าคุณย่าตายหรอคะ คุณย่าตายหรอคะ คุณย่าตายไปแล้วแล้วก็ถูกปาเสียชีวิตอย่างน่าสงสารทิ้งความเศร้าให้กับปุกกี้ร้องไห้เป็นชายนุ่นหมอย่าไอ้เก้ายหมู่10ไง มิมิกับป้าป้านี่ค่ะนี่วิทยาไงอาเจียกับซานิคินี่แทน ก็อยู่หมู่10 อันนี้วุฒอาจารย์
พี่ ไม่เป็นไรนะลูก
นี่ตะกี้วันที่3ไง
ถึงหนูจะไม่มีพ่อแม่แล้ว หนูก็ยังมีป้าอยู่นะจ๊ะ
นักร้องป๊อปสตาร์เสียงสวยเสียงน่ารักมาก
ไม่ต้องตอกย้ำมากนักก็ได้ ไป
ทีน่าเสียงผ้านัชยาสะสม
พาคุกกี้ขึ้นข้างบน
คริสตันเสียงผ้าช่อทิพย์คำหลวง
คุณคุกกี้
ซออี้เสียงผ้าชนะพาแซ่ย่าง
อืม
มิมี่กับป้าป้านี่ขานิวิพาราสิงอาจอาเจียกาซานิสุชาดีนิสาวนี
กินไม่ลง บนโต๊ะอาหารมันเฟี้ยวฟ้าววุ่นวายเหลือเกิน วันหลังสอนลูกให้มันมีระเบียบวินัยกว่านี้หน่อยสิ
สาวๆเล่นม้าหมูนี่อุ่มอิ่มนี่นู่นนี่ชาพาแซ่ย่างเหมือนแม่มอชีวาซิน
ไปลูกไป
น่าเข้าที่มีผู้ศาสนาบอกคะขอเสียงดังน่าแต่ว่าช่างให้ให้พวกยังไงสองเปิดเจ้าก็แล้วสองเปิดเจ้าก็แล้ว คุณย่าคุณย่าตายหรอคะ คุณย่าตายหรอคะ คุณย่าคุณย่าตายหรอคะเปเป้กลัวผี ตกใจหมดเลยเปเป้กลัวผีน่าชอบในการเปี้ยเหมือนสแกรี่บานี่
ปุกกี้
ปุกกี้เอ้ยนี่ยิงเกมมาหมอยาตายอยู่หมดสิบอุ้ยไม่เหมือนนางดาคนนั้นก็อยู่หมดสิบ
ไม่เป็นไรนะลูก ถึงหนูจะไม่มีพ่อแม่แล้วหนูก็ยังมีป้าอยู่นะจ๊ะ
น้องเสียใจมากๆเพราะถูกคุณย่าตาย
ขึ้นไปกินข้างบนเหรอคะ
นี่เวสเหมือนกับฟรุตตี้วอลซัม
น้องเขายังไม่รู้กฎลูก
พุกกี้อยากไปหาคุณแม่
เซเลอร์มูนเป็นกุเสเซเลอร์วีนัสเป็นฝ้ายเซเลอร์เมอร์คิวรีเป็นแฐนตามุตามิ
พี่
เซเลอร์มัสเป็นวิปครีมเซเลอร์จูปิเตอร์เป็นชนะพาเหมือนแม่มดน่ารักมาก
ไม่เป็นไรนะลูก ถึงหนูจะไม่มีพ่อแม่แล้วหนูก็ยังมีป้าอยู่นะจ๊ะ
มินตี้อยากดูเซเลอร์มูน makeup
ไม่ต้องตอกย้ำมากนักก็ได้
เซเลอร์เซนชิเซเลอร์มูนแต่งหน้าสวยเหมือนกับกุเสเหมือนโยโย่ crying because I'm her tulas
ไป
โยโย่ถอนฟันร้องไห้หน้าตาเหมือนชุติการเปียบโยโย่ฟันหล่อหน้าตาเหมือนชุติการเปียบ
พาปุกกี้ขึ้นข้างบน คุณปุกกี้
วุฒิภาพเป็นตัวอรุณีนันทิวาสเกิดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม แก๊งนางฟ้าน่ารักมากๆทั้งมีนุชอุ๋มอิ๋มชนะภาเหมือนแม่มดน่ารักมาก
นี่ กินไม่ลงอ่ะ บนโต๊ะอาหารมันเคี้ยวจ้าวุ่นวายเหลือเกิน
ชิซุกะมินาโมโตะเป็นมินตี้อยู่หมู่เก้านี่เพิ่งเสียพารนาคเกิดเมื่อวันที่
วันหลังสอนลูกให้มันมีระเบียบวินัยกว่านี้หน่อยสิ
16 พฤษภาคม ทาชิบาน่าอันนี้อุ๋มอิ๋มคนนี้ศาสนิติกิรดิต 17 สิงหาคม นากามุระเป็นเบิร์ดพชากรแก้วรัตนากร 25 กันยายนคนนี้นุ่นง่ายเหมือนหมอย่าเก้าอยู่หมู่ 10คุณย่าตายแล้ว แล้วก็ถูกปัดเสียชีวิตอย่างน่าสงสาร คุณย่าตายไปแล้ว คุณย่าตายเหรอ แล้วปุกกี้ร้องไห้ทำไมล่ะ น่าสงสารคุณย่าจัง ผู้นิสามันกับแคนดี้ตีเอ็ม ปุกกี้เสียใจมากที่หญิงกินหมูหมอย่าเก้าอยู่หมู่ 10มินตี้อยากจะเอาเพลงแค่บางครั้งได้เอนโดฟินเป็นพี่ดิว มินตี้หัวเราะ สุกันไม่อือเหมือนใครยิ่งเบบี้ดอลเหรอโดยเจเดสวอลอันนี้ดิวอันนี้พี่น้องอยู่หมู่เก้าไง พี่อายุ12 ปีตีพี่สาวนิสัยไม่ดี ไอซ์หนูไม่ได้ไม่ใช่ก็ต้องขอโทษค่ะเอ้ยอะไรไหมเจจีอาจจะไอกวินรีน่าโลโก้สิกับยิสาเดนิคีนิวารกรรมพรหมเทพซันเดย์เดียเหมือนใครยิ่งเบบี้ดอลเหรอโดยเจเดสวอล น้องไปอึเดี๋ยวโดนมินตี้หัวเราะเยาะใส่สุกันอีกแล้ว ลาคาลินเซฮัตเดมัส มินตี้พ่อก๊อฟใส่ชุดนักเรียนก๊อฟทำเอวก๊อฟมีลักยิ้ม ก๊อฟหน้าหมอย่าเปียก ก๊อฟเสียงพูดปานกลางขึ้นปานกลางขึ้นเยี่ยมเลยหญิงหน้ามาแล้วสุดที่เจ็บหญิงไม่พลังสิ่งอาจไงช่วยกันจะหญิงดิบดีจะกลายเป็นบริยูมูเซฟไงอย่าหญิงแล้วทำเรื่องสามนังเฮียที่จะยิงตัวไปแล้ว ป๊อบน้องเป็ดอินดี้และลาแพรวา แก้ไข มินตี้พักกอบใส่ชุดนักเรียนก็เสียงพูดปานกลางขึ้นเบอร์เลขยี่ห้ายี่ห้ามาแล้วยี่เจ็ดห้าสิงอัดนี่ไอ้เก้ามาแล้ว มินตี้นากิสะร้องไห้ก็ยี่สิบอะไรเอาตะโกนได้มิกกี้มาแล้ว หน้าเหมือนชินจังหมายเลข4วิกกี้ดีใจมาก มินตี้หน้าตาเหมือนที่นายเปียบอันนี้พาบุญราศีฉายาวันกับเมื่อวันที่28สิงหาคม
อยากหายเร็วๆก็กินยา
มินตี้เปิดป้าป่าแพนด้าเนี่ยเด่นชัยแซ่จ๋าว
เขามีส่ง
ความทรงจำของมินตี้กับนิงตี้ตอนเด็กเหมือนกับบ้านวอซัมและล่ามินตี้ตอนเด็กเป็นลิโลแอนสติทป๊อกนิงตี้ตอนเด็กเป็นนานี่แอนสติทลิโลแอนสติทเหมือนเบบีร้องไห้เดี๋ยวดาบาร์บี้ตีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย สามสาวเล่นม้าหมุนไปเที่ยวสวนสนุก ได้แก่ โมย่าภัทรพลแซ่จ๋าวฝันเห็นน้องชิชโนยะมากับเมื่อวันที่25กุมภาพันธ์อันนี้
แล้วอย่าให้คุณปุ๊กกี้ขึ้นมาชวนธัญญานะ
ป้าป๋าแพนด้านี่เด่นแม่หมีเป็นพวงเพชร
ฉันรู้นะ ว่าบุหรี่ไล่แก
มิมี่กับป้าปานี่ขานิวิพราสิงอาจ เด็กผู้ชายไปส่งเด็กผู้หญิงเสียใจร้องไห้โดดยายมันตีเหมือนธนพรตีชนะภาอย่างแรงนิวุฒินิกายรัสจ๋าว ปุกก้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมหน้าหมวยเปียกวันเกิดได้หน้า25เป็นสุภาษาชัยวงไปแล้วมันน่ามีดาโคนาก้าอยู่หมู่10ได้หน้าให้เป็นน้องชิชนยามากับเมื่อวันที่20เมษายนคนที่หญิงสุภาษาชัยวงมันน่ามีดาโคนาก้าอยู่หมู่10ได้หน้ากับเมื่อวันที่20เมษายนอันนี้แปะวิลาสินีอาริรวนิชคนนี้นะเหมือนกับเวทิตาเหมือนกับนามิดานาก้าอยู่หมู่10
พี่รีบขึ้นไปหาธัญญาเถอะค่ะ
นิสอนชัยนิชาภาษาย่างอาทิทิติภาคสุพิชยากาลและสลาดานาม เด็กผู้ชายเป็นปีศาจเด็กผู้หญิงเป็นนางฟ้าเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้ชายผีหลอกเหมือนกับวูดดี้บอลซัมเด็กผู้หญิงนางฟ้ากับวูดดี้ซัมฮิม Little Twin Stars กิกิลาล่านิกามิสุชาดี ส่วนคุรินจังพ่อเป็นบีชุติการบานแดงกับเมื่อวันที่9กุมภาพันธ์อันนี้เว็บอันนี้นิตยาแซ่เติน สาวๆกำลังฟังเพลง Love Live Sunshine Love Live School Idol Project Aquas and Muse Dew Drop Diaries อยากจะเป็นแก๊งแฟรี่น่ารักมากๆได้แก่ Huntrix K-pop Demon Hunters กับกรุ๊ปนาล่าปีศาจได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรี๊ดเด็กผู้หญิงกรี๊ดน่ารักมากได้ยินเสียงเด็กผู้ชายกรี๊ดเด็กผู้ชายกรี๊ดไม่น่ารักเลย ทอมสอนชัยแองเจล่านัชยาทอมตกหลุมรักแองเจล่ามากๆลิซ่าชายนี่พี่นายไง
เป็นยังไงบ้างลูก
ทำจุ๊บแองเจล่านิสอนชานี่พี่นาย
โอ้ย
ทวินเคนเป็นชายวัด
ทำไมหนูผอมอย่างนี้
บานี่เป็นบีเอ็ม
ทำไมมอมแมมอย่างนี้
บานี่สคริปแอดเวนเจอร์สบานี่ไม่อ่อนนิชาวานี่บีเอ็ม
ไม่ดี
นี่ใครคนนี้ชื่อ แคลเสียงภาสุทวันพรหมเทพเหมือนบัสมูฟี่คลิปเมกิ้งลัฟอันนี้เมทินีแก้วรัตนากร11พฤษภาคม
ไม่น่าล่ะ
ปุกก้าไม่น่ารักเลย
อยากไม่ได้ยินเสียง
มีดอริน่ารักมากๆคนนี้จิตตพรอันนี้แก้มไง
แล้วบุญเรือนไปไหน
อันนี้ยุนิรมนกี่พินโยชายเกิด11 เมษายน
ทำไมบุญเรือนก็ไม่ดูแลหนูล่ะลูกฮะ
วุฒ20 ตุลาคมนัชชา11เมษายน
เป็นเด็กไม่ดี
นัชชาพาไปมนอังคณาพันธ์ประทีปวุฒอรุณีนันทิวาสก็อินกัญชนาภาเลสลาดน้ำ
ไม่ใช่หรอกลูก
อาเทียเปกับพรากลังเลสลาดน้ำ
บุญเรือนก็ไม่ได้หนีปุ๊กกี้ไปหรอกลูก
ปุกก้าไม่น่ารักเลยทำเหมือนกับฟรุตตี้บาวซัมเปียน่าหมวยเปียบ
บุญเรือนก็ไม่ได้ไปเองแน่ๆ ต้องเป็นฝีมือนางฉลีก่อน อีสารเลว